คลิปหนังที่เราดาวน์โหลดมานั้นก็อาจจะมีภาษาอื่นเป็นภาษาหลัก ทำให้เวลาที่เราเปิดดูเราก็จะต้องเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยอยู่ตลอด อย่างเช่น คลิปนี้ จะมีภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาหลัก เมื่อเราเปิดขึ้นมาเราก็จะได้ยินเสียงภาษาญี่ปุ่น
思いっきりよ。その足で教育委員会に駆け込んでやっからよ。
เมื่อเราต้องการจะฟังเป็นภาษาไทยเราก็จะต้องเปลี่ยนภาษาก่อน
ใหญ่ด้วยนะครูฝึกสอนทำร้ายร่างกายนักเรียนพบป่าเถื่อนสอนเด็ก
เราถึงจะได้ยินเป็นภาษาไทย คลิปนี้ก็จะแสดงวิธีการตั้งให้คลิปวิดีโอนั้นมีภาษาไทยเป็นภาษาหลัก เมื่อเปิดขึ้นมาก็จะได้ยินเสียงเป็นภาษาไทย โดยที่ไม่ต้องไปสลับภาษา แล้วก็โปรแกรมที่เราจะใช้ในการตั้งค่านี้เราจะใช้ MKVMERGE ให้ดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็ติดตั้งและเปิดโปรแกรมขึ้นมา จากนั้นก็ลาก คลิปวิดีโอที่ต้องการจะเปลี่ยนภาษา ไปไว้ในช่อง Input File จากนั้นก็คลิกไปที่ Audio แล้วก็ไปดูในส่วนของ Language ให้เป็นไทย เมื่อเป็นภาษาไทยให้มาดูที่ Default Track Flag ให้คลิกแล้วก็เลือกเป็น Yes จากนั้นก็คลิกไปที่ Start Muxing รอสักครู่ หลังจากที่ เขียนไฟล์เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเค ตอนนี้ไฟล์ที่เราได้นั้นมันก็จะมี วงเล็บหนึ่งอยู่ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไป เสียงที่เราได้ยินนั้นก็จะเป็นภาษาไทย
ได้ไหมคะ คืนนี้เนี่ยให้หนูค้างด้วยคนได้ไหมคะ